ปล้นเงินภาค 5% บอกเปล่า นะไอ้แปลกๆอย่างนี้ไม่มีหรอกเพียงแต่ว่าให้ภาคไปใช้แต่ หัวหน้าภาคแทนที่จะ กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมาว่าหัวหน้าภาคบอกให้มาว่าคณบดีเพราะเป็นนโยบายคณบดี นะแต่ในที่สุดก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี นะ 5% ก็ ยังเก็บอยู่ นะก็ต้องบอกพวกเราทุกคนว่าไป ช่วยกัน นะ หารือกันในภาคด้วยนะ เอามาใช้จ่ายเดี๋ยวนี้เงินสนับสนุนมีเยอะ นะเงิน จุฬา สู่ศตวรรษที่2ผมเรียกง่ายๆเงินมาบุญครอง นะก็ได้เข้ามาปีหนึ่งก็หลายสตังค์นะคณะเราปีนี้ก็ได้มาเท่าไหร่นะจง46 ล้านนะ เพราะฉะนั้นก็ได้มาพอสมควรสำหรับคณาจารย์ที่ active อยากเข้ามาร่วมก็เข้ามาไปคุยกันมาเป็นทีมแล้วก็ได้เงินมา ที่เอาไปทำวิจัยเพราะฉะนั้นเงินทำวิจัยมีเยอะแยะ นะปีที่แล้วผลงานที่พวกเราช่วยกันทำ นะผลงานปีนี้ ออกมา คณะเราก็ได้อย่างงานผลงานทางวิชาการเราเข้าเป้าเราก็ได้มาอีกประมาณ 4.9 ล้านจากมหาวิทยาลัย allocate สำหรับคณะที่ มีผลงานทางวิชาการ ไม่ว่าจะ paper อะไรต่างๆอาจารย์รางวัลอะไรต่างๆก็เอามาใช้จ่ายเรื่องการสร้าง CERU ขึ้นในคณะทีมที่จะทำงานทางวิชาการต่อนะเดี๋ยวรายละเอียดคุยกับอาจารย์ทรงอีกทีหนึ่งนะครับ เงินสนับสนุนยังไปเอาจากหน่วยงานของรัฐได้ยิ่ง ปีนี้ จะเห็นข่าวออกตอนนี้ประเทศไทยเริ่มเหมือนกับเริ่มรู้ตัวว่า เราไม่ได้เป็นเจ้าของเทคโนโลยีอะไรเลยซื้ออย่างเดียวตายแน่ในอนาคตตายแน่ เขาบอกโอ้ตอนนี้จะลงทุนเรื่องงานวิจัยนะแล้วถ้าภาคเอกชนใครมาบริจาคเงินเพื่อ งานวิจัยเพื่อวิชาการเนี่ย หักค่าใช้จ่ายได้ 300% นะ อันนี้ก็เป็นอีก drive หนึ่งที่ driving factor อีกตัวหนึ่งที่จะช่วยได้เรามีโครงการ ILP อยู่แล้ว นะครับเอาละ ไปต่อ วันนี้ ที่คุยทั้งหมดเนี่ย ที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าวันนี้จริงๆคืองานสร้างกองหน้า ให้พวกเราเกิดแรงกระตุ้น อยากจะเป็นกองหน้าบ้าง นะไม่ใช่ ผมเล่นเป็นกองเชียร์มานานแล้วครับ ผมยังถนัดอยากอยู่เป็นกองเชียร์อยู่บอกเฮ้ยนะลองไปเล่นดู นะไปเล่นหน้าดูซิเป็นยังไงบ้างเผื่อจะยิงประตูเก่งถ้า ลงไปแล้วรู้สึก คุณ ตำแหน่งแบบนี้คุณ born to be เนี่ยอาจจะเฮ้ยใช่ว่ะนะกองหน้าเป็นยังไงนี่เป็น definition ผมเอง กองหน้า potential ที่จะเป็นกองหน้าที่ดีคือหนึ่งมีผลงาน อะไรก็ได้ นะผลงานวิชาการนะ เสร็จแล้วเริ่มสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงกับภายนอก นะเพราะจะไปยิงประตูต้องมีคนส่งบอลให้ด้วย ต้องเชื่อมกับคนอื่นเขา นะทั้งภายนอกภายนอกนี่คือภายนอกแลบนอกอะไรก็แล้วแต่ นอกแลบนอกคณะนอกมหาวิทยาลัยนอกประเทศ นะฮะ แล้วก็พอเป็นกองหน้าที่ดี มันจะเริ่มหาทุนได้ ยืนบนขาตัวเองได้ นะเริ่ม expose ตัวเองกับข้างนอก พอมีผลงานปุ๊บ expose ปุ๊บมันก็จะเกิดเร็วพวกนี้ เราเป็นรุ่นใหม่หลายๆคนน่าจะพอรู้แล้ว นะตอนผมมาเป็นอาจารย์ผมยังโอ้โห จะทำยังไง จะหาทุนได้ยังไงเนี่ย นะ พอเห็นอาจารย์ผู้ใหญ่เราก็หาทุนมาให้เราทำแล้วเราเมื่อไหร่ก็คิดกับตัวเองเมื่อไหร่กูจะทำได้วันเนี้ย เราต้องไม่ปิดตัวเองพอหลังจากนั้นผ่านไปอ๋อ เขามีประชุมสมาคม นะ เขาอยาก มีคนไปจดรายงาน ผมไปด้วย นะก็ไปจดรายงานไม่เป็นไรเป็นอาจารย์ไม่เป็นไรจดรายงานได้ ไม่ใช่งานชั้นต่ำ จดรายงานโอ้ฟังโอ้ครับพี่โอ้ครับ สักพักโอ้อาจารย์ทำเรื่องอะไรเนี่ย อ๋อโอ้ยเนี่ยผมต้องการพอดีเลยเอาไปทำก็เลย หลังจากนั้นก็เริ่มมานะ มันก็ต้อง expose ตัวเองไปข้างนอกด้วยไง เดี๋ยวจังหวะมันมาเองช้าเร็ว นะหลังจากนั้นมันก็ มาเรื่อยๆจนกระทั่งบอกไม่ไหวครับ หมดตัวแล้วครับหมายถึงหมดสล็อตคนที่จะมาช่วยงานแล้วรับมากไปกว่านี้เสียแล้วครับงานไม่ออก หรืองานไม่ดีแล้วพอ แค่นี้ผมพอแล้ว นะแต่ถ้าเกิดบอกเฮ้ยอาจารย์ผู้ใหญ่เชิญบอกเฮ้ยไปช่วยกันตรงนี้ตรงนี้หน่อยเขาไม่ไปครับ นะเพราะเดี๋ยวนี้เรามีแนวโน้มที่ จะ take นี่คือ take เลยไม่ give นะ ต้องให้ด้วยถึงจะได้รับกลับ เราต้องให้ก่อนเถอะ มีอะไรไปช่วยเหลือไปให้ expose นะต้องทำอย่างนี้นะ ดังนั้นก็จะเป็นเรื่องของ กองหน้าที่ดี นะแล้วพอไปติดต่องานเรียบร้อยอะไรเลยบางทีคณะเซตให้เรียบร้อย จัดเจอกันนะเอานะไปได้แล้วจะยิงประตูอยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวผมขอกลับไปถามที่ภาคใหม่ก่อน จะเอาเปล่าโอ้ เหมือนกับส่งบอลให้อยู่ที่หน้าประตูโล่งๆแล้วยิงเลย ไม่เอาเลี้ยงกลับ อย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนี้เป็นกองหน้าที่ไม่ดีอย่างนี้เหมาะเป็นกองหลังกับกองเชียร์ นะอันนี้ต้องรู้ตัวนะ แล้วพอเดี๋ยวพอเป็นกองหน้าปุ๊บมันจะติดใจมันจะอยู่แต่กองหน้าแล้วไม่ยอมลงหลังแล้ว นะ แต่ก็ต้อง balance อย่างที่ผมบอก งานต้องทำทางวิชาการอย่าไปมัวแต่ ทำข้างนอกจนงานหลักคือเป็น งาน priority ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ กองหน้าจะทำงานสำเร็จได้โอ้มีหลักการเยอะแยะมากมาย นะกลับไปทางพระหน่อย นะก็อิทธิบาทสี่ ไม่ได้มาสอน วิชา อะไรนะศีลธรรม นะแค่เอามา บอกให้พวกเรารับรู้รับทราบออกตาเวียนอาจจะไม่รู้จัก อิทธิบาทสี่ <laughs> นะ โอเคนะครับฝากไว้ตรงนี้ฝากไว้ หมดยัง หมดแล้วนะโอเคอ้าวใช้เวลาไป1ชั่วโมง10นาที นะเกือบ10นาทีก็เป็นเวลาพอสมควรนะเพราะว่า ยาวกว่านี้ก็ lose concentration ไปเยอะละ นะก็ฝากไว้ว่า หน้าที่ของพวกเราหรืองานของพวกเรางานของพวกเราเนี่ย เป็นงานที่มีศักยภาพสูง มี impact เยอะ อยู่ที่ว่าเราจะทำมันไหม อยากให้ทุกคนรับรู้รับทราบว่างานเรา นะ มีประโยชน์ต่อ ชาติบ้านเมืองเยอะ อยากให้ทุกคนอยากทำ และถ้าอยากทำ ทำไม่ได้ หรือติดขัดตรงนู้นตรงนี้ มาบอก นะผมจะ facilitate ให้ นะครับ แน่นอนต้องการอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ ผมตอบได้วันนี้ facilitate ได้ไม่ทุกเรื่องหรอก แต่อย่างน้อยที่สุดดีขึ้น อะไรที่มันติดหลักๆเนี่ย แก้ได้ก็จะแก้ให้ นะครับ แล้วก็ช่วยกันผม ตั้งสมมติฐานอย่างนี้ว่า พวกเราทุกคนเนี่ย หวังดีทั้งนั้นนะอยากตั้งใจดี นั้นความตั้งใจดีแต่ละคนเนี่ยมองอาจจะแตกต่างกันวิธีการอาจจะต่างกัน บางเรื่องบางราวไม่น่าติดมาอาจจะติด นะ แต่ถ้าเรามององค์รวมแล้วเดี๋ยวไปช่วยกันแก้มันก็ไปได้ นะ ก็ฝากไว้ นะครับ แล้วเดี๋ยวจาก เซสชันนี้ใครมีอะไรสงสัยเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็คุยเนี่ยรองวิจัยอยู่นี่รองวิชาการอยู่นี่ นะครับผมอยู่นี่ นะมีอะไรก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับก็ฝากน้องๆไว้แค่นี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านคณบดีนะคะก็ ถัดไปค่ะก็จะเป็น session เล็กๆ session หนึ่งก่อนที่เราจะเบรก ทานของว่างกันในช่วงเช้านะคะก็ก่อนอื่นขอแนะนำท่านผู้บริหารในห้องนี้ก่อนนะคะก็ท่านคณบดีทุกท่านรู้จักแล้วนะคะศาสตราจารย์ดรบัณฑิตเอื้ออาภรณ์นะคะขอแนะนำท่านถัดไปค่ะรองคณบดีด้านวิชาการค่ะท่านอาจารย์แนบุญนะคะ ท่านถัดไปค่ะรองคณบดีด้านสารสนเทศค่ะท่านอาจารย์เป้งนะคะอาจารย์ณัฐวุฒินะคะ ด้านหลังค่ะรองวิจัยนะคะท่านอาจารย์สุทธิชัยนะคะ ค่ะพี่ทรงนะคะ ถัดมาค่ะด้านขวามือนะคะอาจารย์ขารบกวนรองทางด้านกิจการนิสิตนะคะอาจารย์เจิดกุลค่ะ นะคะถัดไปนะคะท่านอาจารย์มโนดนะคะรองทางด้าน วิราชกิจและสารสนเทศโทษทีค่ะประชาสัมพันธ์และวิราชกิจค่ะ CIA นะคะถัดไปนะคะรองบริหารค่ะ นะคะ พี่เล็กนะอาจารย์สมพงศ์นะคะ ค่ะแล้วก็มีผู้ช่วยคณบดีด้วยนะคะในห้องนี้ก็ขอรบกวนช่วยยืนขึ้นทุกท่านเลยได้ไหมคะท่านผู้ช่วยคณบดีนะคะ ก็ ทุกท่านนะคะได้รู้จักกันขอแนะนำแต่ละท่านเลยแล้วกันนะคะก็ ทาง CIA นะคะท่านทุกท่านรู้จักดีนะคะทางประชาสัมพันธ์นะคะแล้วก็ท่านวิสุทธ์นะคะแล้วก็ทางด้านวางแผนนะคะผู้ช่วยด้านแผนนะคะ แล้วก็มีผู้ช่วยด้าน CIA อีกท่านหนึ่งนะคะแล้วก็มีผู้ช่วยด้านกายภาพนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำท่านผู้บริหารนะคะก็ถัดไปค่ะทุกท่านได้รับแจก เอกสารนะคะแผ่นเขียว ทุกท่านได้รับไหมคะแผ่นเขียว นะคะแผ่นนี้ก็เป็นภาพนะคะ วิสัยทัศน์พันธกิจนะคะคณะวิศวะระยะสั้นระยะยาวค่ะก็อันนี้เพื่อทราบสำหรับทุกท่านนะคะแล้วก็จะมีเอกสารด้านหลังนะคะอยากให้ท่านคณาจารย์ช่วงเวลาว่างๆระหว่างทานเบรกไปแล้วก็ ช่วยกรอกให้เราสักนิดนึงค่ะหลังจากที่ทุกท่านได้ฟัง วิสัยทัศน์พันธกิจของคณะวิศวะแล้วแนวทางนะคะจากท่านคณบดีแล้วท่านคิดว่าพันธสัญญาที่ท่านคณาจารย์ทุกท่านอยากมุ่งมั่นที่จะทำให้กับคณะวิศวะจุฬา มุ่งสู่เป้าหมายเดียวกันมีเรื่องอะไรบ้างนะคะก็อันนี้ในช่วงนี้ถ้าอาจารย์พอว่างอาจจะเริ่มเขียนได้นะคะใน พันธสัญญาของท่านนะคะแล้วก็เดี๋ยวด้านหลังสุดนะคะของเอกสารจะมีแบบสอบถาม นะคะทุกท่านเห็นแบบสอบถามไหมคะด้านหลังนะคะในแบบสอบถามนั้นจะเป็นโครงการทั้งหมดของคณะวิศวะที่ดำเนินงานมาตั้งแต่ ปี 2557 นะคะเป็น Faculty Development Plan ของคณะนะคะแล้วก็จะมีอีกส่วนที่2นะคะก็คือเป็น Faculty Development Plan ปีนี้ในปี 2558 นะคะก็ ในช่วงว่างๆค่ะนะคะอาจจะไม่ต้องอ่านตอนนี้ก็ได้ในช่วงว่างๆที่ท่านทานเบรกไปนะคะก็ทางคณะก็อยากจะให้ท่านเห็นถึงภาพที่คณะดำเนินการไปในปีที่แล้วนะคะแล้วก็สิ่งที่กำลังจะ ดำเนินการต่อนะคะจากปีที่แล้วสู่ปีนี้แล้วก็ปีถัดไปก็รบกวนอาจารย์ช่วยลองอ่านแล้วก็ ใส่ในสิ่งที่อาจารย์คิดว่า เป็นสิ่งที่คาดหวังอยากให้มุ่งเน้นเรื่องนี้เยอะๆนะคะหรือมีโครงการไหนที่ไม่มีอยู่ในเอกสารนี้เราอาจารย์เห็นว่าอยากให้คณะหรือผู้บริหารดำเนินการเพิ่มเติมก็อยากจะรบกวนอาจารย์ช่วยเพิ่มเติมให้เราด้วยค่ะทางผู้บริหารหรือทีมบริหารจะได้ทราบว่าเรายังขาดโครงการอะไรไปมีสิ่งสนับสนุนอะไรที่ท่านอาจารย์อยากเห็นอยากได้เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายเดียวกัน พันธสัญญาอย่างน้อย3ข้อค่ะ คิดขึ้นมาเองเลยคืออันนี้จริงๆอยากให้มองตัวอาจารย์เป็นหลัก คือในมุมมองของอาจารย์เองอาจารย์คิดว่าอาจารย์จะ contribute อะไร นะคะเพื่อตัวเอง และเพื่อคณะวิศวะ นะคะคือถ้ามันเป็น align ไปในทางเดียวกันได้ ท่านก็จะมี ความอะไร motivation ในการทำมันอย่างเต็มที่นะคะก็นึกสองอย่างไปด้วยกันเพื่อตัวเองด้วยเราเห็นแล้วว่ามีความก้าวหน้าทางอาชีพนะคะเราเห็นแล้วว่าภารกิจพันธกิจของคณาจารย์มีตั้งแต่การสอนการวิจัยนะคะบริการวิชาการนะคะการเชื่อมโยงกับสังคมภายนอกนะคะการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมไทยและสังคมโลกนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยเขียนในมุมมองของอาจารย์เองซึ่งเอกสารสีเขียวชุดนี้หลังจากที่ท่านได้กรอกเสร็จแล้วนะคะทางทีมขอรวบรวมแล้วก็จะขอ เก็บนะคะชุดหนึ่งนะคะไว้ให้ท่านคณบดีแล้วก็อีกชุดหนึ่งไว้ให้หัวหน้าภาค นะคะ ก็อันนี้จะเป็นสิ่งที่เป็นการบ้านนะคะจะรบกวนอาจารย์ช่วย เขียนพันธสัญญาสักนิดนึงค่ะแล้วพันธสัญญาชุดนี้ก็จะมี1ชุดไว้ที่อาจารย์ด้วยท่านอาจารย์ก็จะมี1ชุดไว้กับตัวเองก็คือการสร้างเป้าหมายที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ ค่ะก็ในระหว่างนี้ค่ะเราจะมีเบรกนะคะทางด้านหลังนะคะก็ ก่อนที่เราจะเบรกกันอยากจะแนะนำคณะวิศวะให้ท่านอาจารย์ทุกท่านได้เห็นในภาพรวมว่าคณะวิศวะของจุฬาเราเนี่ยมีภาควิชาอะไรบ้างนะคะแล้วก็มีหลักสูตรวิศวกรรมนานาชาติด้วยอย่างไรก็เดี๋ยวชมวิดีทัศน์คร่าวๆสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะเข้าไปสู่การเบรกนะคะ ก็วิดีทัศน์นี้ก็ถูกพัฒนามาโดยฝ่าย CIA นะคะก็พัฒนาวิดีทัศน์สวยๆให้เราเห็นกันถึงภาพรวมของคณะวิศวะของเรา
In our vision to build a prosperous and sustainable future, a solid foundation is needed upon which engineering innovations can be realized. The Faculty of Engineering, Chulalongkorn University, or Chula Engineering, the first engineering institute of the kingdom, was established by King Vajiravudh on June the 1st, 1913. In honor of his father, King Chulalongkorn the Great. Since its inception, Chula Engineering has cultivated strong intellectual culture as its foundation, upon which a strong intellectual community has been nurtured. Our mission for the future is to build world-class engineers for innovative society. Centrally located in downtown Bangkok, Chula Engineering's campus is within walking distance from both Bangkok subway and SkyTrain systems.
Outstanding services and facilities, including advanced research and teaching facilities, world-class athletic facilities, central and special libraries, IT connectivity, and high-standard international housing are available to serve the community. Today, Chula Engineering is a world-class comprehensive engineering school offering degrees in over 15 engineering fields, ranging from traditional to cutting-edge fields of engineering. Over 4,000 of the best minds from every corner of Thailand and many foreign countries are enrolled in Chula Engineering's bachelor program and another 2,000 in its master and doctoral programs. Over 300 dedicated faculty members, most of whom hold doctoral degrees from world-renowned institutes, personally and passionately nourish the growth and progress of each individual student. With over 161 partners in over 24 countries, Chula Engineering engages in many international activities, ranging from exchange of students, staff and faculty members, international networks, symposiums and conferences, joint research collaborations, to double degree programs. Recognized internationally as one of the top 5 engineering institutes in Southeast Asia, Chula Engineering strongly emphasizes innovative education and innovative research and development. Chula Engineering's innovative education curricula have been developed under the Chula Engineering Education 4.0 paradigm, which encompasses student development in 4 key areas: knowledge, personal skill, interpersonal skill, and design thinking. In order to ensure that Chula Engineering's graduates are well equipped and ready to be the future leaders of the industry and society.
With its outstanding performance and strong ties to industry partners, Chula Engineering attracts significant research funding from government and private companies, including multinationals. Our research and development works have both ensured the sustained development of Thailand's economy and opened new frontiers in engineering. Today, Chula Engineering's alumni span the breadth and depth of the Thai economy, reinforcing the long tradition of building strong and dependable leaders for the country. From a solid foundation laid down over a century ago to its mission to build innovative education, research, and engineers, Chula Engineering is building an innovative society for the 21st century. Chula Engineering, Foundation toward Innovation.
ค่ะขอบคุณนะคะ ก็จบแล้ววิดีทัศน์ของคณะวิศวะนะคะหลังจากนี้ค่ะเดี๋ยวเราเบรกกัน 15 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมานะคะมาต่อกันในการพูดถึงรายละเอียดของโครงการคร่าวๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเวทีเสวนากับท่านอาจารย์ 2 ท่าน ซึ่งท่านอาจารย์ 2 ท่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เบรกกัน 15 นาทีก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันนะคะ ในห้องเดี๋ยวจะจัดเป็นอีกเวทีหนึ่งในลักษณะของเชิง group seminar นะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประมวลสุธีจารุวัฒน์ค่ะนะคะท่านอาจารย์ประมวลก็เป็นเจ้าพ่อระบบรางตอนนี้นะคะของคณะวิศวะ Rail Engineer เรียนเชิญท่านอาจารย์เลยค่ะค่ะอาจารย์เชิญค่ะนะคะท่านที่2นะคะศาสตราจารย์ดรสุเชษฐ์ลิขิตเลอสวงนะคะก็เป็นศาสตราจารย์ที่อายุน้อยที่สุดในคณะมั้งเนี่ยตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวอาจารย์คงจะมาเล่าให้เราฟังกันว่าทำยังไงนะความก้าวหน้าในอาชีพการงานได้เป็นสอด้วยอายุเท่าไหร่นะคะอาจารย์ได้เป็นสอตอนอายุเท่าไหร่นะคะ30เท่าไหร่นะอาจารย์
ก็ถ้านับตอนวันยื่นก็33ปี
เป็นสอตอนอายุ33 ปีนะคะ fast track มากเร็วจริงๆ สุดยอดนะคะส่วนท่านอาจารย์ประมวลก็นะสุดยอดมากในมุมมองทางการเมืองนะคะถ้าพูดถึงคมนาคมเนี่ยนะคะอาจารย์ประมวลก็จะอยู่ในเวทีชั้นหน้าแนวหน้าของประเทศไทยเลยแหละในเรื่องนี้นะคะอาจารย์คงจะมาเล่าให้เราฟังกันว่าทำยังไงนะคะให้อาจารย์วิศวะจุฬาท่านหนึ่งเข้าไปอยู่ตรงนั้นได้นะคะแล้วเราจะมีบทบาทยังไงกับในเวทีระดับชาติแบบนั้นนะคะก็ตอนนี้วิทยากรสองท่านเราก็พร้อมแล้วนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ครับ
ท่านอาจารย์สุเชษฐ์ก่อนเลยแล้วกันนะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับ พอดีผมเตรียม PowerPoint มาหน่อยครับ คือติดนิสัยเวลาไป present อะไรอย่างนี้จะต้องเตรียม PowerPoint พอดีเจ้าหน้าที่ติดต่อไปก็บอกว่าให้มาแค่มาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเตรียมไม่นานครับไม่นานก็คือผมก็คิดอะไรไม่ออกก็เลยจะเตรียมในแง่ของวิจัยแล้วกันนะฮะอาจจะถูกใจพี่ทรงนะฮะเพราะว่าเป็นรองวิจัย ก็คือผมใช้หัวข้อคืออาจารย์มหาวิทยาลัยกับงานวิจัยนะครับทำไมเราถึงทำวิจัยนะฮะก็อันนี้เลยฮะเวลา ทุกคนมีประสบการณ์ในการกรอกประเมินอะไรต่างๆ ก็หน้าแรกก็จะมีตารางสรุปเนี่ยผมก็เลย Copy มาว่าหน้าที่ของอาจารย์สมัยผมเนี่ยมันจะมี 4 ข้อ เดี๋ยวนี้มี 5 ข้อนะสมัยผมที่มาเป็นอาจารย์ใหม่ๆนะฮะผมมาอยู่จุฬาตั้งแต่ปี 2004 นะนี่ก็11 12 ปีแล้วจะเข้าปีที่ 12 นะฮะก็เนี่ยฮะตารางผมก็เลยลองสรุปดูว่าเปอร์เซ็นต์สัดส่วนยังไงนะฮะก็คือถ้าเป็นอาจารย์รุ่นใหม่ ปีแรก ๆ ก็คงง่วนอยู่กับการเตรียม PowerPoint หรือการเตรียมเอกสารคำสอนอะไรต่างๆ ก็ weight สัก 50%นะฮะแล้วก็งานวิจัยอาจจะยังน้อยอยู่ เซซะว่า 20 ส่วนอย่างอื่นเนี่ยขอให้ทำไว้ก่อนทำลองเชิงไว้ก่อนอย่างละ 10 10 10 10%นะฮะซึ่งอาจจะไปยุ่งกับนิสิตสัก 10 มีบริการวิชาการเกาะอาจารย์ดัง ๆ อีกสัก 10 ช่วยเขาทำแล้วก็บริหารก็คืออาจจะไปช่วยหัวหน้าภาคระดับเล็กๆก่อนนะฮะงานเอกสารอะไรต่างๆสัก10ลองชิมดูว่าชอบอะไรยังไงตรงไหน แล้วพอเรามาเป็นรุ่นกลาง6ถึง10นะฮะก็อาจจะ weight สัดส่วนตามความถนัดของเรานะฮะก็ อยากส่งเสริมให้เพิ่มงานวิจัยนะฮะลดการสอนลงมา เพราะว่าเรื่องการเตรียมเอกสารอะไรน่าจะคงที่นิ่งๆแล้วนะฮะก็ มา weight เรื่องวิจัยเพิ่มขึ้นเป็น 30 นะฮะ ประเภทของงานวิจัยนะฮะผมโฟกัสไปที่บทความวิชาการอย่างเดียวเลย จริงๆ ประเภทของงานวิจัยตาม definition ของสกอ แล้วกันนะฮะสกอ ที่อาจารย์ประมวลเดี๋ยวจะมาพูดนะฮะตัวย่อเยอะอะไรอย่างนี้ บทความวิชาการเขียนตำราพัฒนาสื่อการสอนคอมพิวเตอร์อะไรอย่างนี้ เราไม่โฟกัสเพราะว่านับ KPI ไม่ได้นะฮะก็คือบทความวิชาการเลย ก็แบ่งเลเวลนะฮะ เจ๋งสุดก็ ISI นะฮะเจ๋งเจ๋งกว่านั้นก็คือจะต้องอยู่ใน quartile สูงๆนะฮะคือมี impact factor แล้วก็อยู่ใน quartile ที่1 quartile ที่ 2 อย่างเงี้ยฮะแล้วก็รองลงมาก็ Scopus นะฮะแล้วก็ล่าสุดของสกอก็จะมี TCI อีก และใน TCI ก็จะมี rating 4321 นะฮะ แล้วก็ เริ่มมานะเป็นพวก international conference นะฮะซึ่งถ้าเป็น international conference เนี่ยก็จะมีอยู่ในฐานข้อมูลด้วย Scopus นะฮะแล้วก็ที่ประชุมระดับชาตินะฮะอย่างเช่นในสายผมก็จะมีพวก โยธาแห่งชาติ หรือไม่ก็ขนส่งแห่งชาติอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็เป็นภาษาไทยก็เรียงลำดับความสำคัญนะฮะทุกอย่างก็สำคัญตามเลเวลของมันนะครับ การเลือกงานวิจัยนะฮะ อันดับหนึ่งก็คือมาจากพื้นฐานของเรานะเรามีเคยทำ PhD thesis หรือว่า postdoc อะไรก็มาต่อยอดนะฮะร่วมมือกับอาจารย์ที่อยู่ในสาขา ยกตัวอย่างเช่น งานวิจัยที่เราเคยทำในปริญญาเอกเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับประเทศนี้นะฮะเราไปทำที่ญี่ปุ่นหรือไปทำที่อเมริกาโอ้โหมีเครื่อง SEM ไฮเทคมาก พอกลับมาในแลบมีแต่เครื่องกดคอนกรีต ธรรมดา เราจะทำยังไง อันแรกก็คือเราจะต้องมาเกาะกับอาจารย์ผู้ใหญ่นะหารุ่นพี่เก่งๆนะให้เป็น mentor เรานะฮะร่วมมือกับอาจารย์ในสาขาก่อนนะฮะ หลังจากนั้นก็คือต่อยอดงานบริการวิชาการ เช่น สมมุติว่าเราไปมีลูกค้าหรือมี client เข้ามาใน lab นะอยากจะทดสอบนู่นนี่นั่นนะฮะประดิษฐ์เครื่องมืออะไรอย่างนี้มาปรึกษาเรานะฮะ มักจะจบอยู่แค่ตรงนั้นนะฮะเราก็พยายามที่จะต่อยอดขึ้นไปนิดนึงเผื่อที่จะทำตีพิมพ์ได้นะฮะอาจจะ แอบแอบเขาทำนะสมมุติยกตัวอย่าง เช่นเขามาให้เราทดสอบคอนกรีตทนไฟเขาบอกว่าให้เราเผาเขาอยากได้เรตติ้ง2ชั่วโมงเราก็อาจจะแอบต่อยอดว่าจะพัฒนา วัตถุอะไรยังไง ที่ให้ต่อยอดไปเป็น 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงได้เผื่อจะตีพิมพ์ได้ยกตัวอย่างนะฮะ ทุนวิจัยที่เปิดรับสมัครนะฮะ Research Grant ต่างๆบางอย่างก็อาจจะไม่เหมาะกับงานที่เรามีประสบการณ์อยู่ เราพยายามปรับตัวนิดนึงเผื่อที่จะสร้างหาช่องว่างต่างๆ อย่างเช่น เปิดมาทุนวิจัยของวช บอกว่า ยางพารา นะอย่างสายผมเนี้ยโยธาอย่างเงี้ยยางพาราจะเกี่ยวอะไรยังไงนะฮะก็พยายามที่จะคิด เอาน้ำยางนี่ไปแทนอะไรในการทำถนนได้ไหมอะไรอย่างนี้ยกตัวอย่างครับ คิดงานวิจัยใหม่เลยถ้าเก่งนะฮะก็คือเราลองมาดูว่าในเครื่องมือเรามีแลบที่อาจารย์เก่าๆ อาจารย์อาวุโสเขาซื้อแล้วทิ้งไว้ไหมเราลองไปดูว่าเครื่องมือพวกเนี้ยที่มันตายไปแล้วเราจะซ่อมแล้วก็สามารถจะทำหัวข้ออะไรใหม่ ๆ ได้ไหมนะฮะนี่คือกระบวนการในการคัดเลือกงานวิจัยนะฮะหรืออาจจะไปจับมือกับ อาจารย์ต่างคณะหรือต่างภาควิชาเพื่อที่จะได้ solution ใหม่ ๆ ขึ้นมานะในการทำวิจัยนะฮะ แล้วก็ประเด็นที่ 2 ที่อยากจะพูดก็คือจรรยาบรรณนะจรรยาบรรณนี่อันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมาก มันจะมีคำถามในสมองตลอดเวลาว่าไอ้อะไรถูกอะไรผิดนะฮะมันมีเส้นบางๆในการแบ่งนะฮะบางอันถูกกฎหมาย แต่ผิดจรรยาบรรณผิดสามัญสำนึกนะฮะ บางอย่างเรียกว่าการเลียนแบบ บางอย่างเรียกแรงบันดาลใจ นะฮะ อะไร คือตอบยากนะบางอย่างเรียก cut and paste บางอย่างเรียก paraphrase มันเป็นเส้นบางๆนะอะไรที่เรียก cut and paste สมมตินิสิตส่งงานเรามาเขาไปก๊อปมาจาก Google มาแปะ เขาบอกเขา paraphrase แล้ว เขา paraphrase แล้ว มันก็เป็นเส้นบางๆนะฮะ connection ระบบอุปถัมภ์กับเล่นพรรคเล่นพวก ก็เป็นเส้นบางๆนะฮะ ร่วมงานมาร่วมงานกันกับหลอกใช้ ไหว้วานให้ทำหรือจ้างให้ทำ มันก็เป็นเส้นบางๆ ตอบยาก อันเนี้ย มันก็จะเป็นปมเรื่องจรรยาเกี่ยวข้องกับนักวิจัยแล้วก็นักวิชาการเป็นจรรยาบรรณนะฮะ ผมไม่มีคำตอบนะฮะ มันขึ้นอยู่กับ tolerance ของสามัญสำนึกของแต่ละคนว่าเอ้ยเส้นแบ่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะ การแบ่งเวลาอันนี้ก็ถือว่าเป็นจรรยาบรรณนะฮะ คือพอเราเริ่มอายุเยอะขึ้น แล้วก็เริ่มความรับผิดชอบมากขึ้น มีทั้งการเรียนการสอน มีทั้งการบริหาร มีทั้งการ supervise เด็ก แล้วก็ต้องไปประชุมวิชาการคุยเรื่องโปรเจกต์ใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นในงานวิจัยนะฮะ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่า เรามีโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีสายโทรเข้ามาสี่สาย มีเมียโทรเข้ามา แล้วก็มีนิสิตอาจารย์ที่ปรึกษาที่เป็นที่ปรึกษาเราโทรเข้ามา มีคณบดีโทรเข้ามา แล้วก็มี เจ้าของวิจัยโทรเข้ามา เราจะรับสายไหนก่อน นะฮะนี่คือการแบ่งเวลานะแต่ละคนก็จะมีเลเวลในเรื่อง การรับสายโทรศัพท์ 4 สายนี้ไม่เหมือนกันนะก็ต้องไปตอบโจทย์ตัวเองว่าเราจะแบ่งงานเวลากันยังไงนะครับ แล้วก็ประเด็นฮอตมากคือเรื่องการโจรกรรมทางวรรณกรรมนะหรือ plagiarism นะ อันนี้ทุกคนรู้ผมไม่ต้องไปขยี้ปมนี้นะฮะแต่มันมีปมที่บางคนไม่รู้ มันมีเขาเรียกว่า self plagiarism self plagiarism คืออะไรฮะคือการรีไซเคิลงานตัวเอง งานของเรานะฮะ แต่ไปนำเสนอในหลาย ๆ ที่ประชุม อย่างนี้ก็ผิดจรรยาบรรณนะฮะเขาเรียกว่า self plagiarism สมมุติว่า ผมเอา paper เดิมเนี่ยเอาไป present ในที่ประชุมแห่งหนึ่งในระดับ Southeast Asia แล้ววันหนึ่งผมก็จะเอา paper เดิมหรืองานเดิม modify นิด ๆ หน่อย ๆ modify สัก 10%ไป present ที่